เสียงระฆังเพียงครั้งเดียวเปลี่ยนคืนสงบให้กลายเป็นค่ำคืนที่ไม่มีใครกล้าลืม หญิงชราผู้หนึ่งเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ใช่คนและรอยร้าวแห่งความจริงที่อาจพรากวิญญาณของเธอไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวข้ามไปกับเธอ เสียงระฆังวัดดังสะท้อนก้องไปทั่วลานกว้าง สายลมยามเย็นพัดกลิ่นดอกลั่นทมลอยวนในอากาศ พระภิกษุรูปหนึ่งกำลังก้าวเดินออกจากประตูวัด จีวรสีส้มสะบัดเบาๆตามแรงลม ถนนหน้าวัดเงียบสงัดมีเพียงเสียงจักจั่นร้องเป็นจังหวะ ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าแสงสีทองกระทบกับกระจกหน้ารถที่วิ่งมาไกล หาหะ พระรูปนั้นหยุดมองไปทางซ้ายเพื่อข้ามถนน เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเรื่อย หาหะ ล้อหมุนเร็วขึ้นบนพื้นถนนเก่ามีรอยแตกและฝุ่นปกคลุม แสงไฟหน้ารถจะเกินกว่าที่ตาจะปรับทัน ลมที่พัดมากระทบหน้ารุนแรงขึ้น เสียงเบรกกรีดร้องฝ่าอากาศ แรงกระแทกดังเหมือนฟ้าผ่าในใจผู้ที่อยู่รอบข้าง ภาพร่างของพระภิกษุล้มลงอย่างช้า หาหะ มือของท่านยังจับลูกประคำแน่น เลือดสีแดงไหลปนกับฝุ่นบนพื้นถนน เสียงตะโกนของชาวบ้านดังสั่นไปทั่ว กลิ่นคาวเลือดลอยเข้าจมูกผสมกับกลิ่นควันเครื่องยนต์ร้อนจัด สายตาของพระรูปนั้นยังคงมองไปทางวิหาร ริมฝีปากขยับเบาๆเหมือนพยายามเอ่ยบางถ้อยคำ ดวงตาของพระเริ่มพร่าเลือน เสียงจักจั่นราวกับเงียบหายไปจากโลก ทุกอย่างรอบตัวดูช้าลงอย่างน่าประหลาด มือของชาวบ้านคนหนึ่งสั่นเท่าขณะพยายามประคองร่างของท่าน เสียงสวดมนต์เบาๆดังแผ่วจากผู้หญิงชราที่นั่งอยู่ริมทาง ลมเย็นพัดผมเธอปลิวแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยน้ำตา เงาของต้นโพข้างวัดทอดยาวปกคลุมร่างพระ กลิ่นดอกลั่นทมยังคงลอยอวนแต่ผสมด้วยกลิ่นเหล็กร้อนและฝุ่นควัน เสียงไซเรนจากรถพยาบาลเริ่มดังใกล้เข้ามา แสงไฟสีแดงกระพริบสาดเข้ากำแพงวัด ฝูงชนเบียดกันเพื่อเปิดทาง บางคนยกมือไหว้ด้วยความสั่นสะท้านในใจ พระรูปนั้นหลับตาช้า หาหะ ริมฝีปากยังคงขยับราวกับกำลังสวดมนต์บทสุดท้าย เสียงหัวใจเต้นของผู้คนรอบข้างราวกับดังก้องในความเงียบ แสงสุดท้ายของวันส่องกระทบหยดเลือดที่ซึมลงบนผ้าเหลือง ทุกคนต่างหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกตรึงไว้ เสียงลมพัดแรงขึ้นเหมือนจะพัดพาความร้อนจากถนนออกไป หมอกควันจากท่อไอเสียยังลอยวนอยู่ในอากาศ มือของพระรูปนั้นค่อยๆคลายจากลูกประคำ ลูกปัดไม้กลิ้งกระทบพื้นทีละเม็ดเสียงดังแผ่วแต่ชัดในความเงียบ ดวงอาทิตย์ลับฟ้าเหลือเพียงแสงสลัวปกคลุมถนนทั้งสาย เสียงไซเรนรถพยาบาลหยุดลงข้าง หาหะ เจ้าหน้าที่รีบก้าวลงพร้อมเปลสนาม สายตาของชาวบ้านจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว เลือดไหลซึมผ่านรอยขาดของจีวร มือของเจ้าหน้าที่แตะเบาๆที่ลำคอพระเพื่อเช็คชีพจร แววตาของเขาแข็งค้างไปชั่วขณะ ความเงียบกลับมาครอบงำอีกครั้ง ผู้หญิงชราริมทางเริ่มสวดมนต์ดังขึ้น เสียงสวดนั้นสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยแรงศรัทธา ดวงตาของพระเปิดขึ้นเพียงเล็กน้อย แสงไฟสีแดงกระทบประกายในดวงตานั้น ริมฝีปากขยับช้า หาหะ ก่อนเอ่ยคำที่ทำให้ทุกคนรอบข้างชะงักนิ่ง อย่าปล่อยให้เสียงระฆังเงียบ เสียงนั้นเบาเหมือนลมพัดผ่านแต่ทุกคำชัดเจนในความมืด ชาวบ้านหลายคนมองหน้ากันด้วยแววตาสับสนและสะเตือนใจ เสียงระฆังวัดดังขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งราวกับตอบรับคำพูดนั้น แสงไฟจากวิหารด้านในส่องลอดประตูไม้เก่าออกมา เงาของพระพุทธรูปใหญ่ทาบลงบนถนนที่เปื้อนเลือด มือของพระค่อยๆร่วงตกลงข้างลำตัว ลูกประคำหยุดกลิ้งและนอนนิ่งกลางรอยเลือดสีเข้ม เสียงสวดมนต์ของหญิงชราเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น เจ้าหน้าที่พยาบาลยกเปลขึ้นแต่ทุกการเคลื่อนไหวช้าเหมือนอยู่ในฝัน สายลมเย็นพัดจีวรที่เปื้อนเลือดสะบัดเบา หาหะ ฝูงชนยืนเงียบน้ำตาไหลโดยไม่มีใครเอ่ยคำใด เหนือกำแพงวัดดวงจันทร์เต็มดวงโผล่ขึ้นส่องแสงลงมา ราวกับเป็นพยานต่อเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น เสียงจักจั่นเริ่มขับขานอีกครั้งแต่ฟังดูห่างไกลและหม่นเศร้า เจ้าหน้าที่พยาบาลก้าวช้าๆนำร่างพระขึ้นรถ แสงไฟสีแดงหมุนวนสะท้อนบนใบหน้าของผู้คนรอบข้าง ทุกคู่ตามองตามราวกับกลัวว่าภาพนั้นจะเลือนหาย หญิงชรายังคงยกมือไหว้ด้วยความสั่นสะท้าน ริมฝีปากเธอสวดบทมนต์เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถนนหน้าวัดกลับมาว่างเปล่าเหลือเพียงร่องรอยเลือดบนพื้น กลิ่นควันรถและกลิ่นคาวยังลอยปะปนในอากาศ สายลมพัดใบโพไหวเสียงกรอบแกรบดังราวกับเสียงกระซิบ ในความเงียบนั้นทุกคนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ยังคงอยู่ เหมือนดวงวิญญาณยังไม่จากไปไหน ภายในวิหารไฟตะเกียงน้ำมันยังคงสว่างไหว เงาพระพุทธรูปใหญ่ทอดยาวไปจนถึงประตูวัด และตรงปลายเงานั้น มีลูกประคำเม็ดหนึ่งที่เปื้อนเลือดนอนนิ่งอยู่ แสงจันทร์ส่องกระทบลูกประคำจนเกิดประกายวาว หยดเลือดที่เกาะอยู่สะท้อนแสงราวกับหยดน้ำตาสีแดง เสียงระฆังจากในวัดดังขึ้นอีกครั้งแม้ไม่มีใครอยู่ใกล้หอระฆัง ชาวบ้านที่ยังยืนเฝ้าหน้าวัดหันมองกันด้วยความงุนงง สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทำให้เปลวไฟตะเกียงในวิหารไหวแรง เงาพระพุทธรูปสั่นไหวบนพื้นผนัง กลิ่นดอกลั่นทมลอยฟุ้งอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีกลิ่นหอมปนเศร้าลึก หญิงชราที่สวดมนต์อยู่เงยหน้าช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพึมพำเบาๆว่าเสียงระฆังไม่เคยเงียบ ราวกับว่าคำพูดของพระรูปนั้นยังคงดังก้องอยู่ในอากาศ และจะไม่เลือนหายไปตราบใดที่ลมหายใจของวัดนี้ยังคงอยู่ เสียงก้าวเท้าช้าๆดังขึ้นจากด้านในวิหาร ทุกคนหันมองไปยังประตูไม้เก่า เงาร่างผอมสูงเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางแสงตะเกียงสลัว เสียงจีวรเสียดสีกับพื้นกระทบกันเป็นจังหวะ ชาวบ้านบางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ร่างนั้นก้าวออกมาอย่างเงียบงัน แสงจันทร์เผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดขาวและเปื้อนเลือดแห้ง ในมือยังคงกำลูกประคำที่ขาดเป็นเส้นยาว ดวงตาของร่างนั้นมองตรงไปยังหอระฆัง และในชั่วขณะนั้นเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ดังหนักแน่นราวกับจะปลุกทั้งหมู่บ้านให้ตื่นจากฝันร้าย เสียงระฆังยังคงก้องสะท้อนเป็นจังหวะช้าและหนัก ทุกครั้งที่มันดังเหมือนแรงสั่นสะเทือนแผ่ซ่านไปทั่วร่างของผู้ฟัง ชาวบ้านบางคนคณิสอ่อนลงโดยไม่รู้ตัว สายตาของทุกคนจับจ้องที่พระรูปนั้นซึ่งยังยืนเงียบอยู่ใต้แสงจันทร์ ลมเย็นพัดจีวรที่เปื้อนเลือดให้สะบัดช้า หาหะ เงาของพระทอดยาวไปบนพื้นถนนเปื้อนทับรอยเลือดเก่า หญิงชราก้าวออกมาจากกลุ่มคนด้วยมือที่สั่น เธอยื่นมือไปหาแต่หยุดชะงักเมื่อสัมผัสถึงความเย็นเยียบ ดวงตาของพระหันมามองเธอเพียงครู่เดียว ริมฝีปากขยับเหมือนกำลังจะเอ่ยถ้อยคำ แต่เสียงระฆังดังก้องขึ้นอีกครั้งกลบทุกเสียงให้หายไป เสียงระฆังครั้งนี้ดังก้องยาวนานกว่าครั้งก่อน ลมเย็นวูบใหญ่พัดผ่านทำให้เปลวไฟตะเกียงในวิหารดับลงทันที ความมืดปกคลุมไปทั่วบริเวณเหลือเพียงแสงจันทร์ส่องลงมากระทบพื้น เงาของพระรูปนั้นยืดยาวบิดเบี้ยวราวกับกำลังเคลื่อนไหวเอง ชาวบ้านหลายคนถอยหลังด้วยความหวาดกลัว หญิงชรายังคงยืนอยู่กับที่น้ำตาไหลไม่หยุด เธอได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วๆดังออกมาจากร่างนั้น ทว่าถ้อยคำไม่ใช่บทสวดที่ใครเคยได้ยินมาก่อน กลิ่นดอกลั่นทมแรงขึ้นจนเหมือนปกคลุมทุกลมหายใจ ลูกประคำในมือพระเริ่มส่องแสงเรืองรองอ่อน หาหะ และทันใดนั้นเสียงระฆังหยุดลงอย่างฉับพลัน ความเงียบงันที่เหลืออยู่หนักอึ้งจนเหมือนกดทับหัวใจของทุกคน ท่ามกลางความเงียบงันนั้น เสียงฝีเท้าหนึ่งคู่ดังขึ้นบนพื้นหินหน้าวิหาร พระรูปนั้นก้าวไปข้างหน้าเพียงหนึ่งก้าว แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนระยะทางระหว่างพวกเขาถูกย่นลงครึ่งหนึ่ง สายตาของพระเต็มไปด้วยความลึกจนไม่อาจมองทะลุ หญิงชรากัดริมฝีปากตัวเองเพื่อกลั้นเสียงสะอื้น ลมเย็นพัดวนรอบลานวัดเหมือนหมุนเป็นวง ใบโพปลิวเกลื่อนพื้นราวกับฝนโปรย ดวงจันทร์เหนือศีรษะถูกเมฆดำบดบังจนมืดสนิท ในเงามืดนั้นร่างของพระหยุดยืน และเอ่ยเสียงต่ำลึกที่ทำให้เลือดของทุกคนเย็นวาบ ทุกเสียงจะต้องดังต่อไปแม้ไม่มีผู้ตีระฆัง คำพูดนั้นลอยก้องในอากาศราวกับสะท้อนจากกำแพงวัดทุกด้าน ชาวบ้านหลายคนก้มหน้าหลบสายตาเพราะไม่กล้าสบมองพระรูปนั้นอีก เสียงลมเริ่มเงียบลงอย่างผิดปกติ แม้แต่จักจั่นก็หยุดร้องราวกับโลกหยุดหายใจ ลูกประคำในมือพระค่อยๆหมุนเองทีละเม็ด เกิดเสียงกระทบกันเบาๆแต่ดังชัดในความมืด หญิงชรามองภาพนั้นด้วยแววตาหวาดหวั่นปนศรัทธา เธอพนมมือแน่นจนปลายนิ้วซีดขาว เงาพระพุทธรูปใหญ่ด้านหลังพระรูปนั้นขยายใหญ่ขึ้นจนปกคลุมทั้งลานวัด แล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีหอระฆังที่ไหวตามแรงตีเลย เสียงระฆังดังก้องจากทุกทิศราวกับมาจากใต้พื้นดินและท้องฟ้าพร้อมกัน แรงสั่นสะเทือนแล่นผ่านพื้นหินจนฝุ่นเก่าที่เกาะตามรอยแตกหลุดร่วง ชาวบ้านบางคนกรีดร้องและวิ่งหนีออกไปจากลานวัด แต่หญิงชรายังคงยืนอยู่กับที่ดวงตาจับจ้องพระรูปนั้นไม่กระพริบ แสงเรืองรองจากลูกประคำสว่างขึ้นเรื่อย หาหะ จนส่องให้เห็นละอองฝุ่นในอากาศหมุนวนรอบร่างพระ จีวรสีส้มสะบัดช้าๆแม้ไม่มีลมพัด เสียงสวดมนต์แผ่วต่ำดังออกมาจากทุกทิศเหมือนมีพระหลายร้อยรูปสวดพร้อมกัน ทว่ารอบลานวัดไม่มีใครนอกจากพระรูปเดียวที่ยืนอยู่ ดวงจันทร์โผล่พ้นเมฆอีกครั้ง และแสงนั้นเผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าพระรูปนั้น รอยยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน หญิงชรารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นช้าลงทุกขณะ เสียงสวดมนต์รอบลานวัดยังคงดังต่อเนื่องแต่กลับแผ่วลงเรื่อย หาหะ แสงจากลูกประคำเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มราวกับหยดเลือด จีวรของพระเริ่มซึมสีเดียวกันแผ่ลามจากรอยเปื้อนเก่า กลิ่นคาวแรงขึ้นจนแทบขัดกับกลิ่นดอกลั่นทมที่ยังลอยอวน ชาวบ้านที่เหลืออยู่เริ่มถอยห่างทีละก้าว แต่สายตาของพระกลับจับจ้องไปยังทุกคนอย่างไม่กระพริบ เงาพระพุทธรูปใหญ่ด้านหลังดูราวกับกำลังก้มลงมามอง พื้นหินเย็นเยียบยิ่งขึ้นจนผู้ที่ยืนอยู่รู้สึกเหมือนยืนอยู่เหนือสายน้ำแข็ง พระรูปนั้นยกมือขึ้นช้า หาหะ ลูกประคำสีเลือดหยุดหมุนและเสียงสวดเงียบลงในทันที ลานวัดตกอยู่ในความเงียบที่หนักอึ้ง ทุกสายตาจับจ้องไปที่พระรูปนั้นราวกับถูกดึงดูด ลมหายใจของผู้คนรอบข้างฟังชัดเจนกว่าที่เคย พระก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเสียงฝีเท้ากระทบพื้นหินดังก้องราวกับเสียงกลอง แสงจันทร์สาดลงมาทำให้ดวงตาของพระวาววับขึ้นชั่วขณะ หญิงชรากลืนน้ำลายช้าๆเหมือนคอแห้งผาก มือของพระคลายออกเผยให้เห็นลูกประคำเม็ดหนึ่งที่แตกครึ่ง ด้านในเป็นเนื้อโลหะสีดำมันวาวแผ่ความเย็นเยียบออกมา พระยื่นมันออกไปข้างหน้าเหมือนจะส่งต่อให้ใครบางคนในฝูงชน ไม่มีใครขยับเข้าไปใกล้ เพราะทุกคนรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่เพียงลูกประคำธรรมดา แสงจันทร์กระทบผิวโลหะสีดำจนเกิดประกายเย็นเยียบ ความเย็นนั้นราวกับซึมเข้าสู่กระดูกของผู้ที่ยืนมอง หญิงชราขยับเท้าเล็กน้อยแต่ก็หยุดนิ่งเมื่อดวงตาของพระหันมาสบ สายตานั้นทั้งหนักและลึกจนเหมือนมองทะลุหัวใจ เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ทุ้มต่ำจนพื้นใต้ฝ่าเท้าสั่น ฝูงชนบางส่วนทรุดลงคุกเข่าโดยไม่รู้ตัว พระก้าวช้าๆเข้ามาใกล้หญิงชรา ยื่นลูกประคำครึ่งเม็ดนั้นให้ตรงหน้าเธอ ริมฝีปากพระขยับช้าๆเอื้อนเอ่ยประโยคที่เย็นเยือกจนเลือดในกายหยุดไหล เมื่อเสียงนี้เงียบลงเจ้าจะเป็นคนตีแทน ดวงตาของหญิงชราสั่นระริกน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอส่ายหน้าช้าๆแต่กลับรู้สึกเหมือนขาทั้งสองข้างถูกตรึงกับพื้น ลมหายใจรอบตัวเริ่มแผ่วลงราวกับทุกคนถูกดึงเข้าสู่ความเงียบเดียวกัน ลูกประคำครึ่งเม็ดในมือพระเริ่มเต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจ แสงสีแดงเรืองออกมาจากรอยแตกบนผิวโลหะนั้น เสียงระฆังดังก้องอีกครั้งแต่คราวนี้ชัดเจนอยู่ในหูของเธอเพียงคนเดียว ในหัวของหญิงชรามีเสียงสวดมนต์ดังประสานกับจังหวะเต้นของลูกประคำ ความหนาวเย็นไหลผ่านฝ่ามือขึ้นมาถึงแขน พระยังคงยื่นมันมารอ และในชั่วขณะนั้นนิ้วของเธอก็ค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ลูกประคำครึ่งเม็ดนั้น ปลายนิ้วของหญิงชราสัมผัสผิวโลหะเย็นเยียบ ความเย็นนั้นแทรกซึมลึกลงไปจนถึงหัวใจ ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อภาพแปลกประหลาดปรากฏขึ้นในหัว เธอเห็นลานวัดเดียวกันนี้แต่ไร้ผู้คนมีเพียงเงามืดท่าไปทั่ว เสียงระฆังดังช้าและหนักราวกับมาจากใต้พื้นดินลึก เงาร่างพระหลายรูปยืนเรียงรายอยู่รอบหอระฆัง แต่ไม่มีใบหน้ามีเพียงความว่างเปล่าใต้จีวร ในภาพนั้นเธอเห็นตัวเองยืนอยู่กลางลานมือกับลูกประคำสีดำสนิท เสียงในหัวเอ่ยประโยคเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเสียงนี้เงียบลงเจ้าจะเป็นคนตีแทน ภาพทั้งหมดหายวับไปในเสี้ยววินาที และเมื่อเธอกระพริบตาอีกครั้งลูกประคำครึ่งเม็ดก็อยู่ในมือเธอเรียบร้อยแล้ว หญิงชราก็มองลูกประคำครึ่งเม็ดที่นอนนิ่งบนฝ่ามือ ผิวโลหะสีดำยังคงแผ่ความเย็นเยียบไม่หยุด ลมหายใจเธอเริ่มสั่นทีราวกับร่างกายไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น พระรูปนั้นถอยหลังเพียงครึ่งก้าว แสงจันทร์เผยให้เห็นรอยเลือดบนจีวรที่ดูสดขึ้นอย่างน่าประหลาด เสียงสวดมนต์แผ่วต่ำกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังเพียงพอให้ทุกคนในลานวัดได้ยิน ชาวบ้านที่เหลืออยู่เริ่มพนมมือสวดตามโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าของพวกเขาว่างเปล่าดวงตาไร้แววเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในพิธีลึกลับ หญิงชรารู้สึกแรงกดดันมหาศาลถาโถมเข้ามา ราวกับทั้งลานวัดกำลังรอให้เธอก้าวไปยังหอระฆัง ฝ่าเท้าของหญิงชราขยับไปข้างหน้าอย่างช้า หาหะ แม้หัวใจจะร่ำร้องให้หยุดแต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง พื้นหินเย็นเยียบซึมผ่านผิวเท้าขับความอบอุ่นออกจากร่าง ทุกย่างก้าวเสียงสวดมนต์รอบลานยิ่งดังและชัดเจนขึ้น เงาร่างพระหลายรูปปรากฏอยู่สองข้างทางเดินราวกับคอยนำทาง ลมพัดผ่านเสียงใบโพเสียดสีกันดังคล้ายเสียงกระซิบ เธอเริ่มเห็นหอระฆังทอดตัวสูงตระหง่านในเงาจันทร์ โลหะของระฆังเก่าแก่สะท้อนแสงซีดๆราวกับมีแสงในตัวเอง เมื่อเธอก้าวเข้าใกล้แรงสั่นสะเทือนเบาๆแล่นขึ้นมาจากพื้นใต้ฝ่าเท้า เสียงระฆังดังแผ่วราวกับกำลังเรียกหาเธอเพียงคนเดียว และพระรูปนั้นก็ก้าวตามมาอย่างเงียบงันอยู่ข้างหลัง ลมหายใจของหญิงชราหนักขึ้นเมื่อถึงบันไดหอระฆัง เธอเงยหน้ามองเห็นโซ่เหล็กเก่าเป็นสนิมห้อยอยู่ข้างระฆัง เงามืดของมันแกว่งเบาๆทั้งที่ไม่มีลมพัด เสียงสวดรอบลานหยุดลงพร้อมกันอย่างฉับพลัน ความเงียบทำให้เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู พระรูปนั้นหยุดยืนอยู่ด้านล่างบันไดดวงตาจับจ้องเธอไม่กระพริบ ในมือท่านยกขึ้นพนมช้าๆราวกับกำลังเริ่มพิธี หญิงชราก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ทุกขั้นที่เหยียบเหมือนถูกดึงลึกลงสู่ความว่างเปล่า จนเมื่อถึงขั้นบนสุดเธอก็ยืนอยู่ต่อหน้าโลหะระฆังอายุหลายร้อยปี ลูกประคำครึ่งเม็ดในมือเริ่มเรืองแสงแรงขึ้น และเสียงระฆังครั้งใหม่ดังขึ้นจากภายในใจของเธอเอง เสียงระฆังภายในใจดังถี่ขึ้นจนกลบทุกความคิดของหญิงชรา ความรู้สึกหนักหน่วงแล่นไปทั่วศีรษะราวกับมีบางสิ่งสั่งให้เธอทำต่อ มือของเธอยกขึ้นช้าๆแม้ไม่ได้ตั้งใจ ปลายนิ้วแตะลงบนผิวโลหะเย็นเฉียบของระฆัง ทันทีที่สัมผัสเสียงระฆังมหึมาก็ดังก้องออกไปทั่วลานวัด แรงสั่นสะเทือนพุ่งผ่านร่างเธอเหมือนกระแสฟ้าผ่า เงาร่างพระหลายสิบรูปปรากฏรอบหอระฆัง แต่ละรูปยืนพนมมือเงียบงันใบหน้าเลือนรางเหมือนหมอก สายลมหมุนวนรอบตัวหญิงชราจีวรของเงาพระเหล่านั้นสะบัดแรง ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อเห็นเลือดหยดจากปากระฆังลงบนพื้นหินทีละหยด และในหยดเลือดนั้นเธอมองเห็นใบหน้าของพระรูปที่ถูกรถชน หยดเลือดบนพื้นหินค่อยๆซึมแผ่เป็นวงกว้าง กลิ่นคาวแรงขึ้นจนแสบจมูก ภาพใบหน้าของพระรูปนั้นในหยดเลือดขยับริมฝีปากช้าๆราวกับกำลังพูด หญิงชราก้มลงฟังแต่เสียงนั้นกลับดังชัดอยู่ในหัว เจ้าคือผู้สืบเสียงอย่าให้มันเงียบ หัวใจเธอเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะหลุดออกมา เงาพระรอบลานวัดเริ่มเคลื่อนไหวหมุนวนรอบหอระฆังช้า หาหะ เสียงฝีเท้าประสานกันดังก้องราวกับกลองศึกโบราณ ลมเย็นจัดพัดวนขึ้นสู่ยอดหอระฆัง ลูกประคำครึ่งเม็ดในมือเธอเริ่มแตกเป็นผงสีดำลอยหมุนรอบตัว และผงเหล่านั้นค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวหนังเธอ ผิวหนังของหญิงชราที่ซึมรับผงสีดำเริ่มเย็นจัดจนชา เส้นเลือดใต้ผิวเปลี่ยนเป็นสีคล้ำราวกับหมึกไหลเวียนแทนเลือด ดวงตาของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เสียงระฆังในหัวดังหนักขึ้นทุกจังหวะเหมือนกำลังเร่งเร้า เงาพระรอบลานหยุดหมุนและทั้งหมดหันหน้ามาทางเธอพร้อมกัน ความเงียบชั่วขณะนั้นทำให้แม้แต่เสียงลมหายใจก็หายไป พระรูปที่ถูกรถชนยกมือขึ้นพนมอีกครั้ง ดวงตาของท่านสะท้อนแสงจันทร์ราวกับโลหะ ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยเพียงคำเดียว เริ่ม และแขนของหญิงชราก็ยกค้อนเหล็กขึ้นเหนือศีรษะเตรียมตีระฆัง ค้อนเหล็กในมือหญิงชราหนักกว่าที่คิดแต่เธอกลับยกมันขึ้นได้อย่างง่ายดาย แสงจันทร์สะท้อนบนผิวเหล็กเกิดเป็นประกายแปลกตาราวกับมีชีวิต เงาพระรอบลานก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อย ทุกย่างก้าวเงียบงันราวกับโลกไร้เสียง หัวใจของเธอเต้นประสานกับเสียงระฆังในหัวอย่างพอดี เมื่อค้อนเหล็กอยู่เหนือศีรษะสูงสุดเธอรู้สึกถึงแรงดึงมหาศาลจากโลหะระฆัง แรงนั้นไม่เพียงดึงค้อนแต่เหมือนดึงวิญญาณเธอออกไปด้วย เธอปล่อยค้อนฟาดลงอย่างสุดแรง เสียงระฆังระเบิดก้องกังวานแรงสั่นสะเทือนกระจายไปทั่วลานวัด พื้นหินแตกร้าวเสียงแตกดังแข่งกับเสียงระฆัง เงาพระทั้งหมดก้มศีรษะพร้อมกัน และในชั่วพริบตาความมืดสนิทก็กลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ความมืดนั้นหนาแน่นราวกับหมอกที่สามารถจับต้องได้ ลมหายใจของหญิงชราก้องอยู่ในความเงียบเหมือนสะท้อนกลับมาจากทุกทิศ ทันใดนั้นแสงสีแดงจางๆค่อยๆลอยขึ้นจากรอยแตกของพื้นหิน มันขดตัวและหมุนวนคล้ายเส้นควันแต่เต็มไปด้วยรูปร่างใบหน้า บางใบหน้ามองเธอด้วยความเศร้าบางใบหน้าจ้องด้วยความโกรธเกรี้ยว เสียงกระซิบหลายร้อยเสียงดังประสานกัน ถ้อยคำที่พูดไม่ใช่ภาษาที่เธอรู้จักแต่กลับเข้าใจได้ในความรู้สึก มันคือคำวิงวอนและคำสาปแฝงอยู่ในประโยคเดียวกัน เงาพระรอบลานปรากฏอีกครั้งคราวนี้มีมากกว่าสองเท่า พวกเขาก้าวเข้ามาเป็นวงล้อมรอบหอระฆัง และพระรูปที่ถูกรถชนก็ก้าวออกจากเงามืดตรงไปหาหญิงชรา ดวงตาของพระรูปนั้นสว่างวาบด้วยแสงสีแดงเดียวกับที่ลอยขึ้นจากรอยแตกบนพื้น จีวรของท่านพลิ้วไหวช้าๆแม้ไม่มีลมพัด ทุกย่างก้าวที่พระก้าวเข้ามา ความเย็นก็ซึมลึกเข้าสู่กระดูกของหญิงชรา เงาพระรอบลานหยุดเคลื่อนไหวราวกับกำลังรอคำสั่ง เสียงระฆังในหัวของเธอดังก้องอีกครั้งคราวนี้ช้าลงหนักขึ้น พระหยุดยืนตรงหน้าเธอใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจ ริมฝีปากท่านขยับช้าๆเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทั้งนุ่มและเย็นเยือก ตอนนี้เจ้าไม่ใช่เพียงผู้ตีระฆัง พระยกมือขึ้นแตะหน้าผากเธอ ทันใดนั้นภาพนับไม่ถ้วนก็ไหลทะลักเข้าสู่จิตใจเธอภาพของทุกการตีระฆังในอดีตและวิญญาณที่ถูกผูกพันกับเสียงนั้นตลอดกาล หญิงชรารู้สึกเหมือนร่างกายถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง หาหะ เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ดังปะปนกันอยู่ในหู เธอเห็นภาพพระนับร้อยรูปในยุคสมัยต่างๆยืนล้อมรอบระฆังเดียวกันนี้ ใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ปนโกน บางรูปมีเลือดไหลอาบจีวรบางรูปหายไปครึ่งตัวราวกับถูกกลืน แสงสีแดงจากรอยแตกบนพื้นเริ่มลุกโชนขึ้นรุนแรง มันไหลเวียนขึ้นมาตามขาของเธอเหมือนเลือดใหม่กำลังแทนที่เลือดเดิม หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก พระรูปตรงหน้าโน้มตัวลงมากระซิบใกล้หู ตั้งแต่บัดนี้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของเสียงระฆังตลอดไป หญิงชรารู้สึกว่ามือของตนเริ่มแข็งราวกับโลหะ ผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีดำหม่นคล้ายเหล็กที่ผ่านการหลอม เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่จากหอระฆังแต่ดังก้องจากภายในอกเธอเอง ทุกจังหวะของเสียงทำให้เงาพระรอบลานขยับใกล้เข้ามา แววตาพวกเขาไม่ว่างเปล่าอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยเปลวไฟสีแดง ร่างของหญิงชราเริ่มสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เธอพยายามร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา พระรูปที่ถูกรถชนยิ้มช้า หาหะ ยินดีต้อนรับสู่การเฝ้าระวังนิรันดร์ ทันใดนั้นเสียงระฆังในอกเธอก็ดังหนักจนทุกอย่างรอบตัวแตกสลายเป็นความมืด ความมืดนั้นหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก หญิงชรารู้สึกเหมือนร่างกายล่องลอยอยู่ในสุญญากาศที่ไร้ทิศทาง แต่ละวินาทีผ่านไปช้าอย่างทรมาน แสงสีแดงเพียงจุดเดียวค่อยๆปรากฏขึ้นไกลลิบ มันเต้นวูบวาบเหมือนหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ เธอถูกดึงดูดเข้าไปใกล้โดยไม่อาจขัดขืน เมื่อเข้าใกล้มากพอ เธอจึงเห็นว่ามันไม่ใช่แสงแต่เป็นดวงตา ดวงตานั้นใหญ่โตจนกินพื้นที่ทั้งหมดของสายตาเธอ มันกระพริบช้าๆและในจังหวะนั้นเสียงระฆังก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นไม่ใช่เพียงแค่สะท้อนในหัวแต่มันดังมาจากทุกทิศทางรอบตัว ดวงตานั้นจ้องลึกเข้าไปในจิตใจของหญิงชรา ความทรงจำทั้งหมดของเธอไหลย้อนกลับอย่างรวดเร็ว ทั้งเสียงหัวเราะในวัยเด็ก ทั้งน้ำตาในวันที่สูญเสีย ทั้งภาพถนนสายวัดที่เต็มไปด้วยฝุ่นแดง แต่ละภาพบิดเบี้ยวกลายเป็นสีเลือด เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังขุดค้นความลับที่เธอไม่เคยบอกใคร ริมฝีปากของดวงตานั้นหากมันมีริมฝีปากขยับช้า หาหะ แต่กลับเป็นเสียงระฆังที่เปล่งคำออกมา เจ้าหนีไม่ได้แม้แต่ความคิดสุดท้าย เสียงระฆังแผ่ก้องจนพื้นความมืดเริ่มแตกร้าว รอยร้าวเหล่านั้นเผยให้เห็นภาพด้านนอก ลานวัดที่เงียบสงัด ร่างพระที่ถูกรถชนยืนอยู่กลางลานราวกับไม่เคยบาดเจ็บ รอบตัวเขามีเงาของผู้คนก้มศีรษะนับร้อยนับพัน ทุกเงามีดวงตาแดงเรืองเหมือนกันหมด หญิงชรารู้สึกแรงดึงมหาศาลจากรอยร้าว มันเหมือนมีมือมองไม่เห็นกำลังฉุดเธอให้กลับไปสู่ภาพนั้น แต่ลึกลงไปในหัวใจเธอเริ่มเข้าใจว่าหากก้าวออกไปเธอจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หญิงชราหยุดนิ่งอยู่ตรงขอบรอยร้าว สายตาจับจ้องไปที่ร่างพระผู้เงียบงันกลางลาน ลมเย็นพัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบจากอดีตที่คุ้นเคย เธอสูดลมหายใจลึกความกลัวค่อยๆจางหายเหลือเพียงความสงบแปลกประหลาด ก้าวแรกที่เหยียบผ่านรอยร้าวโลกทั้งใบก็สว่างจ้า ภาพวัดถนนและหมู่บ้านค่อยๆละลายหายไปเหลือเพียงแสงอุ่นที่โอบล้อม เสียงระฆังครั้งสุดท้ายดังขึ้นทุ้มลึกและอ่อนโยน จากนั้นทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ และในความเงียบนั้นมีเพียงหัวใจของเธอที่ยังคงเต้นอย่างสงบ